ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์เทคนิควิธีการฟาร์มเหรียญให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ครับว่าฟาร์มยังไงให้ได้เยอะๆและเร็วทันใจครับแบบที่เราทราบกันดีนะครับว่าเหรียญ Cartoon Coin นี้มันฟาร์มยากมากๆนะครับก็ไล่เรียงมาตั้งแต่โลก Doodle World Kawaii World จนมาถึงโลกใหม่ล่าสุดอย่าง Dog World ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามานะครับจะโลกไหนก็ฟาร์มยากเหมือนกันทั้งนั้นนะครับลองเอาวิธีที่ผมจะบอกต่อไปนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอย่างมากเลยครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในการฟาร์มกันก่อนนะครับก็แนะนำให้เป็นสัตว์ระดับ Legendary หรือว่าถ้าใครไม่มีก็จะเป็นสัตว์ระดับไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Mythical และ Secret นะครับทุกคนเมื่อเรามีสัตว์ที่ต้องการจะใช้ฟาร์มกันแล้วครับจากนั้นให้เราว้าไปที่โลก Fantasy World นะครับผมเราจะนำสัตว์เหล่านี้ไปทำ buff กันนะครับทุกคนมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับเห็นป้ายตรงนี้ไหม Enchanting Pet ครับเข้ามาด้านในนะครับจากนั้นเลือกสัตว์ที่ต้องการจะทำ buff ครับทุกคนเห็นไหมมันจะสามารถเลือกได้เป็นระดับ Legendary แล้วก็ต่ำกว่าระดับ Legendary ลงมานะครับถ้าสูงกว่าระดับ Legendary จะไม่สามารถทำ buff ได้นั่นเองนะครับเราจะทำ buff ให้กับสัตว์ที่เราต้องการจะใช้ฟาร์มเนี่ยเป็น Cartoon Coin V นะครับผมถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า Cartoon Coin V มันติดยากเกินไปนะครับก็อาจจะลองลงมาเป็น Cartoon Coin ไอ วี หรือว่าเป็น Cartoon Coin T ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ทางที่ดีไม่ควรเกิน Cartoon Coin T นะครับจากนั้นเราก็กด Enchant ไปครับทุกคน Enchant และรอเวลาจนกว่าจะติด Cartoon Coin V นะครับและถ้าเพื่อนๆสงสัยว่านอกจาก buff Cartoon Coin V แล้วเนี่ยเราสามารถใช้ buff อื่นในการฟาร์มได้ไหมได้ครับผมแต่มันจะได้น้อยนะครับทุกคน buff Cartoon Coin V จะเป็น buff ที่ใช้ในการฟาร์มเหรียญ Cartoon Coin ดีที่สุดนะครับไว้เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของแต่ละ buff ให้กันละกันนะครับว่าแต่ละ buff นั้นมีความสามารถกับสัตว์ยังไงและมันส่งผลอะไรกับเราบ้างนะครับไว้โอกาสหน้าหรือว่าคลิปถัดไปนะครับทุกคนเมื่อเราได้ buff ที่ต้องการกันแล้วนะครับผมเราจะยังไม่ไปฟาร์มนะครับทุกคนเราจะไปเก็บผลไม้กันก่อนนะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเจ้าลูกตรงนี้นะครับมันคือลูกพีชหรือลูกอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราจะไปเก็บผลไม้นี้นะครับให้มันได้เยอะๆแล้วเราค่อยไปฟาร์มนะครับ BLOXTH ดอท คอม เว็บไซต์ให้บริการเติม Robux ที่ดีที่สุดมีบริการ Pet Simulator X ทั้ง gem สัตว์และไข่ราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้ลิงก์เว็บไซต์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเมื่อกี้นี้ในระหว่างที่ทุกคนชมโฆษณา BLOXTH ดอท คอม ผู้สนับสนุนหลักของคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็เก็บผลไม้ไปครับผมเก็บ coin ได้ สิบแปด ผลนะครับลูกพีชและแอปเปิลยี่สิบแปด ผลนะครับสองอันนี้มันจะ combo กันนะครับทุกคนเหรียญกับ damage นะครับผมผลไม้อื่นๆจะเก็บก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้นะครับส้มเนี่ยจะบวก diamond ครับสับปะรดบวก เอ็กซ์ พี ครับและกล้วยบวกในเรื่องของโชคนั่นเองนะครับเมื่อเราเก็บผลไม้ได้แล้วนะครับผมจากนั้นเราจะต้อง boost ก่อนนะครับทุกคน boost น้ำยาก่อนตีนะครับผม boost น้ำยาส่วนตัว และ boost เซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็ boost เซิร์ฟเวอร์ไปครับ boost เหรียญแล้วก็ boost damage ตรงนี้ไปนะครับ เรามาถึงจุดคลายแม็กกันแล้วนะครับผมวิธีการฟาร์มเหรียญของผมครับทุกคน ผมจะไม่เลือกตีกล่องยักษ์หรือว่ากล่องใหญ่แบบนี้ครับทุกคนเนื่องจากว่ามันช้านะครับผมใช้เวลานานเลยกว่ามันจะแตกครับ แม้มันจะได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านี้ครับ เมื่อกี้นี้ที่เราไปทำ buff กันมาทุกคนจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นผลต่างแบบชัดเจนนะครับผม buff ที่เราทำมาเป็น Cartoon Coin V นะครับทุกคนเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่ในการฟาร์มเลยนะครับ นอกจากจะเป็นตัวระดับ Legendary แล้วนะครับ เพื่อนๆจะใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่มันบวก buff Cartoon Coin V นะครับ พวกตัวอีเวนต์ตัว Exclusive พวกนี้ครับ ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ก็ต้องดู buff ด้วยนะ ถ้า buff Cartoon Coin V เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวตีให้ดูนะครับ อันนี้ buff Cartoon Coin V นะทุกคน เรามาดูนะครับว่าตีทีนึงเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดแปด ครับทุกคน เมื่อกี้ buff Cartoon Coin V นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งครับ เป็น buff เชดเบเกอร์สามก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้มาเปรียบเทียบกับ buff Cartoon Coin V นะครับ เห็นไหม เห็นความต่างไหมต่างกันชัดเจนเลยนะครับผม เมื่อกี้ได้ ยี่สิบจุดเจ็ด เองนะครับ แต่ครั้งแรกที่เราใส่เจ้าตัว buff Cartoon Coin V ไปเนี่ยได้เท่าไหร่ครับทุกคน มันต่างกันแบบเท่านึงเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผม อันนี้คือข้อดีของการทำ buff Cartoon Coin V แล้วมาฟาร์มนั่นเองนะครับ ทีนี้เราเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคน เราจะไม่ตีกล่องใหญ่แบบนี้แบบที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าเราจะตีกล่องเล็กๆ แต่กล่องนั้นจะต้องเป็นกล่องคูณด้วยนะครับ เราก็ไล่ดูเลยครับว่ากล่องไหนมันคูณนะครับผม กล่องไหนไม่คูณนี่ แบบนี้คือคูณนะครับทุกคน เราก็ตีไป อันนี้คูณสามเห็นไหมทุกคน มันจะใช้เวลาเร็วกว่าตีกล่องใหญ่และให้เหรียญเยอะกว่านะครับ ผมลองคำนวณในเรื่องของเวลาดูแล้วนะครับ มันคุ้มค่ากว่าการที่เรามาตีกล่องใหญ่ แล้วรอเวลาหลายๆชั่วโมงเลยครับกว่าจะแตก แม้เราจะมีเพื่อนช่วยฟาร์มก็จริงครับ มันก็ยังแตกช้าอยู่ดี สู้ตีกล่องเล็กๆแบบนี้ แล้วเน้นคูณเยอะๆดีกว่าครับทุกคน คุ้มกว่ามากๆนะครับผม อย่างเช่นกล่องนี้เห็นไหม ผมตีให้ดูนะครับ คูณยี่สิบห้านะครับทุกคน แตกเร็วกว่าด้วยเห็นไหม แป๊บเดียว ดูดิ ได้ สิบ บี แล้วนะครับทุกคน ยี่สิบ แล้ว ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คุ้มกว่ามากๆนะครับทุกคน เราก็ตีกล่องเล็กๆที่มันคูณเยอะๆแบบนี้ไปนะครับผม สมมุติว่าเราตีคูณหมดแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้น่าจะคูณร้อยนะครับ คิดว่าน่าจะใช่ เอาไม่ใช่ คูณยี่สิบห้าไว้ <laughs> เห็นเหรียญแตกเยอะๆคิดว่าแต่คูณร้อยนะครับทุกคน สมมุติว่าเราตีหมดแล้วนะครับ กล่องที่มันคูณในแบบเนี้ยเราก็กดออกนะครับทุกคน กดออกเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเจอเซิร์ฟไหนที่คูณ เราก็ตี เซิร์ฟไหนไม่คูณ เราก็ไม่ตีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะ สมมุติว่าผมตีเซิร์ฟนี้หมดแล้วนะครับ เราก็กดออกเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ ในกรณีที่เราเข้ามาแล้วเจอเซิร์ฟเดิมเนี่ยทุกคนเราต้องดูก่อนนะครับว่าเพื่อนของเรานั้นอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่านะครับถ้าเราเห็นเพื่อนของเราอยู่ในเซิร์ฟนะครับเวลาเราออกแล้วกดกลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะดึงตัวละครของเราให้มาเจอกับเพื่อนนั่นเองนะครับถ้าเซิร์ฟนั้นไม่เต็มมันจะเป็นแบบนั้นตลอดนะครับทุกคนเราก็ต้องควรมีเซิร์ฟ private server นะครับหรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ออกเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้คูณครับเราก็ตีไปคูณห้าหรือว่าถ้าเราเจอคูณที่มันมากกว่านี้เราก็เลือกกล่องที่มันคูณมากกว่านี้ก็ได้นะครับแบบว่าคูณสิบคูณยี่สิบหรือว่าคูณร้อยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีสัตว์ยักษ์หรือว่าไททานิกเราก็ฟาร์มได้ครับทุกคนเป็นตัวธรรมดาเนี่ยแหละครับผมถ้าจะให้ดีเนี่ยควรติด shiny มาด้วยนะครับ damage ของสัตว์จะได้สูงๆนะครับเราก็ไปทำ buff แล้วก็มาฟาร์มแบบนี้เอานะครับทุกคนมันให้เยอะกว่าตัวใหญ่อีกนะตัวใหญ่เนี่ยมันแค่ช่วยในเรื่องของ damage เฉยๆนะครับแต่ในเรื่องของเหรียญได้เยอะหรือไม่เยอะมันขึ้นอยู่กับ buff ครับทุกคนและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ในการฟาร์มเหรียญโลก Dog World ครับจริงๆเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับโลกไหนก็ได้เหมือนกันหมดนะครับวิธีนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับรวมไปถึงโลก hardcore ด้วยนะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับและก่อนจะจากกันไปครับถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย